รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซิมซูเปอร์เพลย์จาก AIS One Two Call
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซียนโอเกะ
ถ้าคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียน
ใน2วันที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
เกมแรกของเราเราได้แข่งมาเสร็จสิ้นแล้วประกาศผลไปแล้ว3คนที่เข้าสู่รอบที่ 2 3คนนี้นะครับเหลือเพียงอีกแค่1 คนเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อไปชิงเงินรางวัล
ครับผม ครับ 1คน 20,000 บาท
20,000 บาท เอาละครับคุณก้อง
ซึ่ง 1คน สุดท้ายที่จะเข้ารอบได้แก่ คุณแต่งไทยครับ อุ้ย สองคนนี้ <laughs> ให้ไปสมรสกันได้
ครับผมไม่เป็นไรยังไงก็กลับมาใหม่ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วย
ครับ
ขอบคุณครับผ
โอ้สัปดาห์นี้คือโชว์สนุกสนานกันหมดเลยเนาะมันก็
ม สนุกทั้งหมดเลย
บีกันมากเบียดกันมาก
มาเรามาดูกติกาเกมที่2กันเลยดีกว่าครับคุณก้อง
เกมที่2ครับเรียกว่าเป็นรอบเซียนใหม่ครับ4คนที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ยจะต้องออกมาเพื่อสุ่มเลือกเพลงอาจจะเป็นเพลงแนวที่ถนัดหรือไม่ถนัดก็ได้มาร้องเพื่อที่จะเอาชนะใจของแก๊งปราบเซียนทั้ง5ท่านให้ได้แต่มันมีกติกาพิเศษอยู่นิดนึงว่าเพลงที่เลือกมานั้นนะครับถ้าเกิดว่าเลือกมาแล้วร้องได้ถูกต้องทุกคำไม่มีผิดเลยแม้แต่คำเดียวรับไปก่อนเลย1คะแนนหรือว่าเรียกว่าเป็น1เซียนครับ
ถูกต้องเอาละครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราก็พร้อมแล้วคนแรกคือ
คนแรกครับ ขอเชิญคุณนัทสึเลย โดนหักคะแนนแน่นอน
ทำไม
เพราะว่ากางเกงขายาว
เกงขายาวแล้ว
เอามาเลือกเพลงกันเลยดีกว่า
มา แล้วจะสอนร้องเพลงน่าจะได้ทุกแนวนะ
ตายแล้ว
ถนัดอะไรถนัดอะไร
ถนัดแนวไหนถนัดแนวไหน
ไม่ก็น่าจะเป็นป๊อปทั่วไปแหละครับ
ป๊อปทั่วไป
เพลงป๊อป
ครับ
ป๊
พร้อม
ขอให้ได้
อปไอ
นะครับ 1
ลูกทุ่ง
อ่ะป๊อปทั่วไปก็ป๊อปแคลอรี่บาบาไม่
2 3กดเลยครับ
ป๊อปคอร์นได้ไหมป๊อปคอร์น
ได้ดิ โอ้ยป๊อปแคลอรี่
นั่งใกล้กันไง
กับป๊อปคอร์น
แล้วก็กดอีกหนึ่งทีเพื่อเลือกครับโอเครอเลยครับ
ลูม 39
เป็นเพลงเพลง
ขอให้เป็นเพลงที่คุณคุ้นเคย
เพลงเพลงเพลง
แอดไปเลยลูม39
เพลงอายสิงโตนำโชค ก็ได้อยู่เนาะก็เป็น
สบาย
เพลงนี้
เพลงป๊อปมันเพลงดังอยู่เพลงดัง
ทุกคนน่าจะเคยร้องเพลงนี้แต่ที่สำคัญคือเนื้อเนี่ย รู้ทั้งเพลงไหม
น่าจะได้ครับ
เอางี้เรามีเวลาให้คุณดูอีก20วินาทีพยายามจำให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าลืมร้องถูกได้ไปก่อนเลย1เซียนนะแต่ต้องถูกทุกคำ
ให้ดูก่อน ครับ
พร้อมเนื้อเพลงมา
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง
หมดเวลายัง
โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าถึงหัวใจ
ปิดครับ
ไอท่อนท้ายๆเนี่ยต้องชัดด้วยป่ะอาอียาอียาด้วยป่ะ
ต้องชัดหมด มา
เอาไปไหนล่ะ
เขาไม่กล้าเดินมาเพราะเราลืมเรียกเขา มาพ
<laughs> กดดันมากกดดันมากตอนนี้
ร้อมนะฮะ เมื่อคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียน
ใช่
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม บนสวรรค์ส่งมาให้คนนั่งว่างอย่างฉันนึกใจในใครให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน จะวันที่ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอ คิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันถ้าเธอจะเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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  ก็พอ และเธอก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนที่จะมีแค่เธอแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ แค่เพียงเท่านี้เป็นนั้นเข้าใจ ไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันนั้นกลัวที่จะพูดไป บนสวรรค์ส่งทางให้คนว่างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน จะวันคือฟ้าที่เฝ้าดูแล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ แต่เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันถ้าเธอจะเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ แต่เธอก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนที่จะมีแค่เธอแต่ฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นนั้นเข้าใจ แค่เพียงเท่านี้เป็นนั้นเข้าใจ แค่นั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ แต่ฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนที่จะมีแค่เธอแต่ร้องว่าอาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นนั้นเข้าใจ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
สุดยอดเลยเมื่อกี้ที่ร้องไปถามท่านนี้ดีกว่าคิดว่าถูกหรือผิด
ผิด
ยังตะโกนช่วยมันร้องอยู่เลยผิดใช่ ตะโกนช่วยแก้ให้อะ
ยังไม่จบยังไม่จบร้องต่อร้องต่อ
อันนี้เป็นแบบว่าแฟนพี่สิงโตอยู่แล้ว
เขาไม่ผิด ประโยคไหน
ชอบพี่สิงโต
หายไปเป็นท่อน
เยอะ
เลยแหละ
ถามว่าผิดเยอะไหมผิดเยอะเลยแล้วก็หายไปท่อนด้วยแต่ก่อนหน้านั้นก็ผิดคำเละเทะไปหมดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ไม่ได้ฟังเนื้อเราก็โอเคใช่ไหมมันก็เพราะใช่เปล่า
เพลินไปได้
เราว่าเราร้องถูกหรือผิดครับ
ผิดครับ
งั้นไม่ต้องเฉลย สรุปว่าผิดนะครับผม
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับกับลีลาการร้องเพลงอายจากคุณนัทสึช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่าแก๊งปราบเซียนของเราจะชอบการโชว์ร้องเพลงของคุณนัทสึมากน้อยแค่ไหนกลับมาสนุกกันต่อในช่วงที่2ของเซียนโอเกะครับเมื่อสักครู่คุณนัทสึก็ได้ร้องเพลงอายจบไปแล้วเรามาดูกันนะครับว่าแก๊งปราบเซียนของเราจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
มาฟังคอมเมนต์จากคนที่โวยวายมากที่สุดเมื่อกี้ คุณเฟิร์น
เอาเหรอ ถามว่าเหนื่อยไหมต้องเหนื่อยอยู่แล้วแหละเพราะหน้านักเสือ อยู่เงี้ย เธอ
ทำไมอ่ะ
หน้าเขาเป็นอ่ะคือเป็นคนที่หน้าแบบ entertain อ่ะหน้ากับเธอกับลุงคือหน้าแบบเล่นหน้าตลอดเวลา มันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วแหละ แก เสียงเพราะไหม เพราะแต่เราคิดว่ามันเพราะได้อีก อาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้ มันเลยทำให้เหมือนกับว่า
ยังเหนื่อยอยู่เลยเนี่ย
ยังปล่อยไม่สุดอ่ะเขายังสามารถเอาความสามารถของเขาออกมาได้อีก ค่ะ
ตื่นเต้นนั่นแหละ
คุณจิ๊บ
เมื่อกี้ดูอ่ะมีเห็นเลยว่านัทสึมี มันข้างในมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง energy แล้วก็พร้อมที่จะ entertain ผู้คน คือถ้าพูดถึงออร่าพูดถึงพลังงานต่างๆ มันดูสดใสมากๆ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเสียงร้องมันขาดขาดอะไรเงี้ยนิดหน่อย แต่ลีลาทุกอย่างคือเพลินและดูเพลินมากค่ะ
ครับ
พี่เป๊กครับ
เป๊ะว่าไงครับ
ก็เป็นคนที่มีพลังในเยอะ ร้องออกมาเลย เพลงสิงโตจริงๆร้องยากนะ นะครับโชคดีที่เรา ที่เฟิร์นบอกว่าเราหน้า เล่นหน้าใช่ไหม
หน้าเป็น
เล่นหน้า
เล่นหน้าหน้าเป็น ถ้าเล่นตัวเรายุ่งเลยไม่ยอมร้องไม่รู้จะฟังใคร
เราไปปูให้เขารู้ไหมเฟิร์น
ใครจะไปรู้
เราไปปูให้เขาก่อน
กระบาล5 1 2 3 4 5
แชมป์ครับ
คือถามว่าเป็นเซียนไหม บอกเลยว่ายังไม่100%แต่คุณมีสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้คุณมาถึงจุดนั้นได้คือถ้าเปรียบเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาเหมือนกับเด็กที่ฝันอยากเป็นนักบอล แต่อนุบาลครูก็ไม่เลือกมหาลัยคนก็ไม่เลือก รอโอกาสมาตลอดชีวิตแล้วพอลงไปเนี่ยมันจะวิ่งเหมือนคนบ้าผมว่าผมเห็นตรงนี้เวลาเขาร้องเพลงนั่นคือสิ่งที่ชนะใจผมครับ
ป๋าว่าไงครับ
คือผมว่า เขาเป็นนักร้องที่มีทฤษฎีมีหลักการนะครับคือสามารถที่จะประยุกต์สถานการณ์ต่างๆให้เข้าสู่รูปแบบที่เขาต้องการได้
ครับ โอเค
มีทั้ง
เสร็จไปแล้วนะครับท่านแรกไม่เป็นไร
นี่
ยังไม่ได้หนึ่งเซียนเก็บไปก่อนเพราะร้องผิดแต่ตอนนี้ไปพักด้านหลังเวทีก่อนเลย
ไม่เสียหายเราส่วนใหญ่คนก็จะมีผิดนิดผิดหน่อยกันไม่ค่อยได้เซียนนี้ไปเอาไปดูคนต่อไปดีกว่าเขาจะได้เซียนจากการร้องไม่ผิดเลยหรือเปล่าเชิญคุณซานครับ ถามซานเลยครับผม การร้องเพลงในรอบนี้ต้องการอุปสรรคไหม
เอาไหม
ไม่เป็นไรดีกว่า
บอกจริงว่านี้อุปสรรคมามีสวนมีสวน
โอ้โห
ชอบ
มีสวนก็ไปวิ่งเล่นสิครับ
เฮ้ย
ก็จะพาชวนกันไปไง
ไปเล่นกันสองคนเรามาเลือกเพลงกันดีกว่า
เฮ้ยมันเริ่มติดจริงๆนะเนี่ย
อ่ะถือรีโมทเลยครับพร้อมแล้วกดเลยครับ
พิธีกร
กดครับ และกดอีกครั้งหนึ่ง
กล้องห้วยไล่
ใส่วอสิบอทีมกัน ลูกกรุงพี่แมวจิรศักดิ์
เคยร้องไหมครับเพลงนี้
พบกันเมื่อ
เคยได้ยินนะเคยร้องนะ
เอาไม่เป็นไรเรามีเวลาให้คุณ 20 วินาทีที่จะจำเนื้อให้ได้มากที่สุดไม่ควรที่จะผิดเลยเพราะคุณจะได้1เซียนไปครองก่อน พร้อมนะครับ เนื้อเพลงมา
โอ้ เป็นเรื่องเล่า เล่าให้ฟัง
มันเป็นเรื่องราวนะเพลงนี้ พบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควง
ปิดครับ
เวลาหมดอ่ะเพลงร้องไปแค่ท่อนเดียว
ได้สองคำ
มา ทำให้เต็มที่สนุกกับมันนะครับเราเป็นนักเรียนการแสดงเราต้องทำได้อยู่แล้วเอาล่ะเมื่อคุณถือไมค์คุณต้องร้องอย่างเซียน
เชิญครับ
พบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงฤทัย แต่ขอกำปังก่อนจำจะจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา ยังรอคอยทุกนาทีรอคนดีนั้นหวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้โอ้ จ้าจ้า ปาดาปาปาปาดาปาปาปาดาดาปา ถึงคนลือกันว่าคนกรุงหลอกลวงเกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงใจ แต่ขอกำบางก่อนจำจะจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา คนดีฉันเหงาเหลือเกินรอคนดีนั้นหวนมา ก็อยากบอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอกบางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้โอ้ จะปะปะดาปะดา ปะดาปะดาปะ ดา
ดาดา ดาดีดาดาดา ลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา คนดีฉันเหงาเหลือเกินรอจนดีนั้นหวนมา บอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อ บ้านก่อ ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อ บ้านก่อ ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะอยู่ที่บ้านก่อ บ้านก่อ ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อ บาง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 ก่อ ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้โอ้ ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้ ขอบคุณครับ
คุณแน่คุณกล้ามากที่เข้าไปยุ่งกับผู้หญิงของชาวชาว
โอ้โห ผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย
โดนชาวชาวเสกของใส่หนังควายเข้าท้อง
โอ้โหเป็นเสกหนังตัวเองอะไร
คิดว่าที่เราร้องไปเมื่อกี้ถูกหรือผิดครับผม
ผิดก็เลยมีบาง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 ก่อน
เล่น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 
โอเคสรุปว่า
ผิด
ผิดนะครับ
ครับ
แม่คุณซานครับพอเปลี่ยนลุคจากนักปั่นจักรยานมาเป็นนักร้องกับเพลงลูกกรุงลีลาการร้องเนี่ยไม่เบาเลยนะครับแก๊งปราบเซียนของเราจะว่ายังไงกันบ้างติดตามได้ช่วงหน้าครับ เซียนโอเกะกลับมาแล้วจ้าช่วงที่แล้วคุณซานก็ได้ร้องเพลงลูกกรุงผ่านไปแล้วนะครับช่วงนี้เรามาฟังกันนะครับว่าแก๊งปราบเซียนเนี่ยจะว่ายังไงกันบ้าง
ไม่เป็นไร
ก็เจ้ากันไปคนเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถูก
มาฟังคอมเมนต์จากเมียพี่ชาวชาว
ขอเชิญใบเฟิร์นครับ
อ้าวไม่ใช่ค่ะ เคยเป็นเลิกเป็นเมีย
คือเราชอบชาญเสียงชาญคือพลังดีมากพลังเสียงดีมากมันดูแบบ หล่อเป็นคนเสียงหล่อทุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องการ entertain อะไรอย่างเงี้ยคือสนุกสนุกคุณใช้เวทีได้คุ้มค่าคุณ entertain ผู้คนได้แบบรอบด้านมากๆค่ะ
เราเรียนมาทางนี้ด้วย
พี่เป้ครับ
เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็สามารถนำมาร้องให้สนุกได้นะครับแล้วก็ฟังนี่ ชัดดีนะครับไม่ได้ร้องชัดนะแต่ฟังแล้วชัด
ดีครับเฟิร์นครับ
ชอบ
เฟิร์นครับ
ชอบ
เฟิร์นจะบอกให้ว่าเป็นเสียงที่เฟิร์นชอบเวลาที่เฟิร์นฟัง
ใช่ไหม
เวลาที่เฟิร์นฟังใครร้องเพลงอ่ะแล้วมีคนที่ร้องเป็นเอกลักษณ์แบบเนี้ยคือไม่เป็นสไตล์ของตัวเองอ่ะคุณอ่ะร้องเป็นสไตล์ของคุณเองเลย
อยู่ที่บ้านก่อ บ้านก่อ ขอร้องน้องจงเห็นใได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้โอ้
อยากจะเอากลับบ้านแล้วก็ไปร้องให้ฟังทุกวันทุกวันเลย
อ้าว
โอ้ยได้ด้วย
แชมป์ครับ
ผมว่าคำว่าแน่นเหมาะที่สุดและคุณได้ใจไปด้วยความแน่นของคุณ แน่นๆโดนๆ
ไปถอดเทปมาแล้วลงหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้เลย
อัดเสียงไว้เลยกดจำไม่ได้กดจดไม่ทัน
ป๋าป๋อง
คำพูด
ครับก็เป็น
อัดด้วยอัดด้วย
อุ้ยไม่เอาไม่เอาเปลืองเมม
หน่อยหน้าหน่อยหน้า
อ๋อหน่อยหน้า
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อ
เขาขอร้องแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เห็นอาจจะว่าร้องผิดบ้างแต่ก็เพลินๆฮะร้องเพลินๆก็โอเคครับ
เพลินๆแน่นๆ
เพลินๆมีความพยายามดี
เอาละครับ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็ปล่อยคุณซานไปพักก่อนนะครับ
ไปเลยเชิญครับ จบไปแล้ว2คนเหลืออีก2คนแต่ว่าเวลามันหมด
นั่นนะสิครับคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องเสียใจครับผมพรุ่งนี้ สองทุ่มสิบห้า กลับมาดูกันนะครับว่าอีก2คนที่เหลือนะฮะที่จะมาแข่งใครทั้ง4คนที่แข่งวันนี้และพรุ่งนี้จะเป็นเซียนโอเกะประจำสัปดาห์นี้วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ